ในช่วง U- Innovation วันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับผลงานการประดิษฐ์สร้างสรรค์ ของคณาจารย์และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกันค่ะ ซึ่งผลงานชิ้นแรกนี้นะคะ เป็นการพัฒนาแผ่นผนัง และพื้นฉนวนโครงสร้างที่เสริมด้วยวัสดุเสริมแรงคอมโพสิตเส้นใยแก้ว ผลงานการวิจัยของดร.หมิงจิ๋ง นักวิจัยสังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
วัสดุแบบนี้เราเรียกว่า FSIP ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Fiber Reinforced Structure Insulated Panels วัสดุแบบนี้นะ เขามี 5 ชั้น และชั้นนอกนะผิวนอก 3 ชั้นนะก็คือ Fiber Cement Board Fiber Cement Board ก็แข็งมากแข็งมาก และข้างตรงกลางนะก็เป็นโฟม แต่ เพราะฉะนั้นเขาก็ตัวเบามาก ที่นี่นะเราเพิ่มอีก 3 ชั้น ก็คือสีขาวๆนะก็คือ glass เราเรียกว่า glass fiber reinforced polymer glass fiber ถ้าเป็น สีดำนะก็คือ carbon fiber reinforced polymer ตอนนี้นะ carbon fiber หรือว่า glass fiber ส่วนใหญ่ก็ใช้ที่โครงสร้างที่ซ่อมตึกเก่าซ่อมโครงสร้างก็ใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าเพิ่มสองชั้น fiber cement อยู่ glass fiber หรือว่า carbon fiber นะอยู่ในวัสดุอันนี้นะ ก็ได้ว่ากำลังรับแรงตัดกำลังรับแรงอัดนะของวัสดุแบบนี้นะก็ดีขึ้นชิ้นอันแบบนี้ก็เหมือนกัน เขาก็เราทำเป็นวัสดุเหมือนกัน ก็เป็น5ชั้น และข้างนอกเป็น fiber cement และที่นี่นะเป็น คาร์บอน glass fiber และตรงกลางนะเป็นโฟมชิ้นอันแบบนี้เราใช้ทำทดสอบ กำลังรับแรงตัด ของวัสดุ เพื่อเปรียบเทียบกับ ชิ้นงานของคอนกรีตค่ะ ถ้าเคยทำงานวิจัยเกี่ยวกับ สร้างตึกใช้วัสดุแบบนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับ ตึก ที่ ขนาดเดียวกัน ใช้วัสดุแบบนี้นะก็ประหยัดพลังงานประมาณ 40-60% ตอนนี้นะ ใน ที่ต่างประเทศนะเขามีวัสดุเรียกว่า SIP SIP ก็คือ Structure Insulated Panels เขาเป็น3ชั้น ปกติเป็น3ชั้น ก็คือภายนอกเป็นไม้บอดและตรงกลางเป็นโฟม ก็เป็น3ชั้น แต่เราคิดว่าถ้าเราอยากใช้ วัสดุแบบนี้นะอยู่ที่เมืองไทยนะถ้าข้างนอกเป็นไม้บอดก็กันเชื้อไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนข้างนอกใช้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ และข้างในนะเราเพื่อ เพิ่ม กำลังแรงอัดและกำลังแรงดัดของ วัสดุก็เพิ่มอีก3ชั้นก็คือ FRP ถ้าเพิ่มแล้วเราเคยทำทดสอบแล้วตอนนี้ถ้าเพิ่มอีก3ชั้น GFRP หรือว่า CFRP กำลังรับแรงดัดรับแรงอัดนะก็สูงขึ้นดีขึ้น และใช้เป็นพื้นใช้เป็นสร้างเป็นผนังเป็นหลังคาทั้งหมดก็ใช้ได้ค่ะ เวลา test วัสดุนี้เราก็ใช้เป็นชิ้นงานแบบนี้เราทำ กำลังรับแรงอัด เราดูว่ากำลังรับแรงอัดเป็นเท่าไหร่และเปรียบเทียบกับคอนกรีตบล็อกคอนกรีตบล็อก เราได้ผลนั่นก็คือประมาณใกล้เคียงกันกับคอนกรีตบล็อกแต่ว่าเขาตัวเบามากตัวเบามากและอีกแบบหนึ่งก็คือ คานอันนี้เราทำเป็นชิ้นงานแบบนี้และทำทดสอบ ให้โหลดรับโหลด ดูว่ากำลังรับแรงดัดเป็นเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศก็คือประเทศอเมริกันแคนาดา หรือว่ายุโรป เพราะว่าตรงนั้นนะเขาก็มีไม้บอดเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็ ใช้วัสดุแบบนี้ SIP ก็ตอนนี้ก็ เริ่มใช้ เยอะเยอะเยอะขึ้น เพราะว่าอันนี้นะเป็นวัสดุประหยัดพลังงาน แต่ว่าที่เมืองไทยนะตอนนี้นะเรายังเพิ่งเริ่มทำงานวิจัยเพิ่งเริ่มใช้ แต่ว่าตอนนี้นะยังไม่ค่อยใช้วัสดุแบบนี้นะสร้างเป็น ตึกอาศัยค่ะ
ดร.หมิงเล่าว่าการก่อสร้างบ้านพักอาศัยในประเทศไทยส่วนใหญ่นะคะ ยังเป็นระบบเดิม คือโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กและก่ออิฐฉาบปูนค่ะ ระยะเวลาการทำงานค่อนข้างนานมาก เนื่องจากมีข้อจำกัดของวัสดุ เช่น คอนกรีตต้องรอให้การพัฒนากำลังเกือบ 100% หรือประมาณ 28 วันค่ะ การก่ออิฐก็ไม่สามารถทำให้แล้วเสร็จได้ในครั้งเดียว โดยปัจจุบันนะคะหาช่างที่มีฝีมือยาก และมีค่าแรงที่ค่อนข้างแพงค่ะ ดังนั้นนะคะจึงจำเป็นต้องมีวิธีการก่อสร้างแบบใหม่ เพื่อเป็นทางเลือก เช่นระบบ Precast นะคะ ซึ่งสามารถลดระยะเวลาและแรงงานในการทำงานลงได้มากเลยทีเดียวค่ะ แต่มีข้อเสียที่ต้นทุนสูง เหมาะกับโครงการที่มีปริมาณมาก ถ้าวัสดุทางเลือกใหม่ รวมความสามารถทุกอย่างเข้าด้วยกัน คือเป็นทั้งแผ่นผนังและโครงสร้างในตัว จะทำให้ลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายลงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับผลงานดีๆ ที่อาจารย์ได้พัฒนาขึ้นมา และอาจารย์ยังบอกอีกว่าได้นำผลงานส่งเข้าประกวดในเวทีประกวดงานวิจัยประเทศต่างๆ และคว้ารางวัลจากหลายเวทีมาด้วยค่ะ เช่นรางวัลเหรียญทองแดงจากการประกวด Korea International Women's Invention
นักวิจัยสตรี
2014 จากประเทศเกาหลีใต้
ของประเทศเกาหลี
และรางวัลอื่นๆอีกหลายเวทีเลยค่ะ
ได้รางวัล
เราได้ชมผลงานของอาจารย์ไปแล้วนะคะ ผลงานต่อไปเรามาดูสิ่งสวยๆ งามๆ กันดีกว่าค่ะ ก็เป็นผลงานชุดสไตล์เทคโนแฟชั่นนะคะ โดยใช้แนวคิดจากภาพเอ็กซเรย์ค่ะ ของน้องแมนจู นายเศรษฐวุฒินามปัญญา นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและศิลปะสิ่งทอ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีครับผมนายเศรษฐวุฒินามปัญญานะครับนักศึกษา สาขาออกแบบแฟชั่นและศิลปะสิ่งทอคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับวันนี้ก็จะขอนำเสนอเสื้อผ้าที่ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก ภาพเอ็กซเรย์ก็คือภาพเอ็กซเรย์เนี่ย เวลาเราเอ็กซเรย์หน้าอกหรือว่าสะโพกอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเป็นซี่โครงกระดูกนะครับผมก็เลยดึงมาเป็น ตัดทอนออกมาเป็นลายเส้นนะครับแล้วก็อีตัวไฮไลท์ก็จะเป็น เส้นที่มีแสงไฟเรืองแสงออกมาได้ครับ นะฮะแต่ว่ามันก็จะมีฟังก์ชันตรงที่ว่า เวลาเรา ปรบมือหรือว่ามีเสียงอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนเป็นตัวเซ็นเซอร์เสียงนะครับทำให้ไฟกระพริบนะครับมันข้อดีของมันคือเหมาะสำหรับเที่ยวผับอะไรอย่างงี้ครับหรือว่าถ่าย MV แนวๆครับ <laughs> นี่เป็นชุดผู้หญิงส่วนชุดผู้ชายก็ ตรงส่วนไฟก็ ทั้งตัวครับตรงกางเกงก็มีแล้วก็มีเซ็นเซอร์เสียงเหมือนกัน อย่างนี้ครับเวลา พอโดนจังหวะ ที่มีเสียงครับมันก็จะกระพริบได้ครับ ก็มีความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับที่ผมอยากจะนำเสนอครับครับผมก็คือว่า ตอนขณะที่ผมทำเนี้ยผมก็ปรึกษาช่างนะครับช่างที่ผมไปซื้ออุปกรณ์กับเขาเขาบอกว่า มันสามารถพัฒนาให้เอาไปใช้ได้จริงได้โดยที่ตัวเซ็นเซอร์อาจจะ ย่อขนาดให้เล็กลงแล้วก็อาจจะกันน้ำได้ด้วยครับเหมาะสำหรับที่จะเอาไป ใช้ได้จริงครับตามงานโชว์ต่างๆครับก็คือ เขาจะให้ผมทำ ชุดโคโยตี้ที่มีไฟอะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการออกแบบชุดเก๋ๆที่น้องแมนจูได้สร้างสรรค์ขึ้นมา ซึ่งแต่ละชิ้นงานได้ผ่านการประเมินจากคณะกรรมการของคณะศิลปกรรมศาสตร์ และผลงานทุกชิ้นนะคะได้นำออกแสดงในการจัดนิทรรศการ แสดงผลงานศิลปะนิพนธ์ครั้งที่ 25 นะคะ ในคอนเซปต์กระฉูด by Do Idea 6 ค่ะ เป็นการนำเสนอผลงานของนักศึกษาภาควิชาการออกแบบและเทคโนโลยี คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ซึ่งการนำเสนอผลงานของนักศึกษาใน 7 สาขาวิชาด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยสาขาออกแบบภายใน สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ สาขาออกแบบแฟชั่นและศิลปะสิ่งทอ สาขาเครื่องหนัง
ให้ทุกท่าน
สาขาเครื่องปั้นดินเผาและสาขาหัตถกรรมค่ะ
ที่มาร่วมงานได้รับชมกันนะคะ บอกไปในตอนแรกนะคะว่างานในวันนี้ของเรามีชื่อสนุกความมันที่แบบ non stop ความมันนี่คือความมันทางด้านความคิดและ
ซึ่งนอกจากผลงานที่จัดแสดงแล้วนะคะ ก็มีการแสดงแฟชั่น โชว์ผลงานต่างๆออกมามากมายเลยทีเดียวค่ะ
Motel undercover. Play cruising LA in a 4Runner. Pop the hatchback, booty slapping like my subwoofer. Slip sliding through your house with a dog pound.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับผลงานดีๆของอาจารย์และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งแต่ละผลงานนะคะล้วนเกิดจากแนวคิดสร้างสรรค์ค่ะ และสามารถนำผลงานนั้นนะคะไปใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยสำหรับช่วง U- Innovation วันนี้นะคะ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ และในครั้งหน้านั้นจะมีผลงานอะไรดีๆ มานำเสนอกัน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
แทรกนิดนึงนะคะ